อุ้ย คืออัลปาก้าที่ประกาศเกือบทั่วเลย กินแบบกระจุยกระจาย สวัสดีจากออสเตรเลียอีกแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราออกมานอกเมืองนะ นอก นอก นอกซิดนีย์ จะไปเที่ยวดูอัลปาก้า แต่ว่าเจอ ต้นไม้เปลี่ยนสีก็เลยแวะก่อน ซึ่งตอนนี้วัวมองหน้าฉันเบบ แต่ว่ามันเป็น มันเป็น private property เราได้แค่ from outside นะ น้องวัว น่ารักอะ ที่ใส่จดหมาย
หลังจากที่ได้รูปสวยสมใจแล้วนะคะ ก็ไปแวะหาอะไรทานกันนิดหน่อยนะคะ เราแวะที่ร้าน Saddles นะคะ เป็นร้านดังเหมือนกันนะร้านนี้ เขาจะอยู่ระหว่างทางสามารถไปแวะทานก่อนได้นะคะ อยู่ที่ Mount White นะ โดยเราไปถึงอะรอบอาหารเช้าเขาปิดไม่ได้เข้าไปนั่งแล้วอะแต่ว่าเขายังมีโซนด้านนอกที่เป็น Take away สั่งได้นั่งได้นะคะ ซึ่งก็บรรยากาศดีเหมือนกันทุกคน แต่ถ้ามาตอนเที่ยงก็จะได้กินอาหารเที่ยงที่ก็น่าทานมากเลยนะคะ มีแบบแซลมอนเป็ดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราไปถึงก่อนเร็วอยู่นะคะ ก็ทานกาแฟกับอะไรกรุบกริบเนาะ
What did we order? We order
Wagyu beef sandwich.
อ่า เราสั่งวากิวเนื้อไป แล้วก็ สั่ง
Bacon egg roll.
bacon egg roll ซึ่งมาแล้ว bacon egg roll ตัวนี้เป็นวากิว ตัวนี้เป็น เบคอน มื้อนี้สี่สิบห้าดอลอันนี้แพง อันนี้ประมาณสิบเก้า อันนี้ประมาณสิบมั้ง Bacon egg Thank you. เขาทำจากตรงนั้น อันนี้สเต็ก วากิว ตรงนู้น เห็นไหมนั่นคือร้านอาหาร เสร็จแล้ว ไปต่อกัน กาแฟหมดแล้วด้วย เราจะไปที่อัลปาก้าฟาร์ม ชื่อฟาร์มว่า Iris สักอย่าง
Paris Lock Hotel. They're still there. They are they moving?
ไม่ move ไง They don't wanna swim ชุบตับ
No, I mean, sit down.
ตรงนี้ก็มีร้านขายของด้วย ข้างในมีขายของ ของตกแต่ง แล้วก็มีต้นไม้ ส่วนตรงนี้ privately kept animals เขามีนก
Come this way.
เยอะ
Clear.
มาก เยอะมากดูสิ ร้านขายของ ขายต้นไม้ แล้วก็ขายเสื้อผ้า แล้วก็ขายของตกแต่งในบ้าน นี่นี่อีก this one put it in the bathroom.
Uh, this way easy. This one that you can.
No, not this one. Get hole.
Mm, monkey mask. Yeah.
ตอนนี้เราก็กำลังไปที่อัลปาก้าฟาร์มแล้ว แต่ว่าเรา book ไว้เที่ยงครึ่งนะ แต่เราจะถึงก่อน ไม่รู้ว่าจะต้องรอนานไหม ฟาร์มจะเป็นฟาร์มที่แบบ Family Business นะ ก็คือเป็นครอบครัวทำน้องไปมาบอกว่าสนุกดีก็เลยเออมาลองมั่ง เพราะว่า อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ
Something hit us.
Something hit อะไรไม่รู้กระเด้งใส่รถ ตกใจหมดเลย
That's the sign give. <laughs> From that car.
ไม่รู้ I don't know ตกใจไหม ไปดูกันว่าเป็นยังไง เขาบอกมีอัลปาก้า ประมาณแบบร้อย up เอ่อ ที่เราจองไว้มันจะเป็นเอ่อ meet and greet with alpaca ราคา ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสิบ เซนต์ ยี่สิบเจ็ดดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ต่อผู้ใหญ่หนึ่งคนนะ ถ้าเด็กจะ ยี่สิบห้า แต่ต่ำกว่าหนึ่งขวบก็ฟรี ไปดูกันว่าเป็นอย่าง ไร
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว แต่ว่ามาถึงก่อนเวลา เดี๋ยวจะลองไปดูว่าเข้าได้ตอนกี่โมงเนาะ เพราะว่าเขาก็มี activity อื่นด้วยอะไรแบบนี้นะ ซึ่งลงมาจากรถกลิ่นแรงมาก เพราะว่าก็อึอะเนาะ อึสัตว์นี่ บรรยากาศก็คือ countryside สุดๆ feel เขาใหญ่
All right.
Okay, yeah, yeah.
Sean's going to do a talk at one o'clock about the alpacas. So if you're interested, just come up and, and um, listen to Sean's talk.
Yeah. อ๋ออะไร
Naughty. Poor guy.
อ๋อ That's cute.
It got made small eggs for Tanzania.
อ่า
But I wanna see the egg.
กุ๊ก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 
Or the boss. Oh, they're young ones. Oh, no, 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 females.
อันยัง
Yep. Oh, going in somewhere.
อืมก็คือธรรมชาติขั้นสุด
Okay, yeah.
นั่นก็คือไก่เกยก็เดินกันแบบชิลมากเดินไปกับเราเนี่ยแหละ We saw one.
Not only one now.
Oh, one more.
Hi. Wanna
อ่า
I wanna capture again. Walk, walk, walk. I like. Keep walking with us.
เพื่อนร่วมทาง
Oh, I wish.
ฮะเอ้าไปไหนละ
I, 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 I,
โอเค โอเค
I, I, I just see it. I just see it. Oh yeah.
โอเคโอเค
இப்படிதான் போகணுமா? You have to go this way, right?
Hello.
Do we need to go this way?
Oh, oh, careful, careful.
Hi.
Oh.
โอ้โอ้โอ้
โอเค โอเค เราพบแล้ว
อ่า Pregnant? Oh, young ones.
เออเออ
Funny. Like they are with us
เออ
watching. You pay for it. Guy. No,
Hello. Welcome. Come on. เธอ เรามีเพื่อนด้วย
It's my
เต็มเลยไปก่อน that one ear weird.
uh,
เราต้องไปจอยกรุ๊ปก่อน เขาบอกว่าวันนี้คนเยอะ More than one hundred.
yeah.
อ่ะ
Baby.
Hi baby.
Oh. Uh.
อากาศดีมากอ๋อ
No, no food, sorry.
Not yet, not yet. Babe, you see behind
Uh,
behind <laughs> so cute.
uh. Look at them.
Ah, there we go. Thank you. Beth, you get one.
Thank you so much.
Thank you.
Hey, hi, hi, hi.
Oh,
Hi.
yeah.
Slow down.
Oh, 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 oh my god.
Oi, oi. Wow.
<laughs>
Guys don't want to share.
อ๋อ
Uh,
อ่ะ
yeah, yeah.
อ่ะ
Hi.
That's why they go to people who got new bowl ไง
Uh, fresh. Yeah.
อืมโอ้ยโอ้ย
Not too much.
เธอเต็มหัวไหมเนี่ย
So I don't.
ไม่
ใช่ใช่
โอเคโอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย Don't bite.
เออ
Get upset and then spit on me, man. You can share.
เป็นไง อร่อยไหม
Keep this one keep trying to kiss it.
<laughs> อ่ะ
Now.
อ่ะอ่ะ
Uh. Fast more. Wait. Wait, wait. I'll go get more.
ว่ายังไง มาจากไหนเนี่ยฮะ โอ้เออ
Photo together.
Can I take a photo?
My arm.
Hello. เออเออ
Oh, smiley face. Don't spit. Oh, scared to each other.
โอ้ย
เอาไหม
เอา
Okay. So maybe you can share. Don't drop it. Don't drop it. Don't drop it.
อืมอืมโอ้ยโอ้ยกระจุยกระจายมากเธอเออ
Higher. Yeah.
ก็คืออัปปาก้าที่นี่ตะกะเกือบทุกตัวเลยเออกินแบบกระจุยกระจายมากเลย เขาจะให้ feed อย่างนี้ได้ <laughs> โอ๊ยอยู่ได้หนึ่งชั่วโมงนะเขาให้ feed ได้
This one is this one is very
โอเค
oh.
<laughs>
Get upset. Yeah, got some. What what what?
When they put their face
Not more left? You can share. It's funny. Hi. No no. I'm not gonna.
สีดำๆที่พื้นคืออึอึของอัลปาก้าอุ้ยอันนี้ก้อนใหญ่อยู่นะ
It too. How you got it? Do you want me to hold it?
Modified to cattle crush. Most cattle crushers have only got a um, one working side. That's usually, it's great if you're left-handed, but not great if you're right.
Hi Oreo ตัวนี้ชื่อ Oreo ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมถึงชื่อ Oreo Oreo you know your name.
How?
Oh, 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 not good, not good. Make sound.
ว้า
No? Not too high.
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
Oh, I smell it. Sorry. That's why they keep them inside.
I know that you don't want me go close to you. What are you chewing?
That's right.
คร บ
If I'm right, I don't know.
ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว One hour done. I I didn't expect that we gonna spend like one hour.
<laughs>
มันก็ได้อยู่นะ หนึ่งชั่วโมงก็คือจอยๆ เดินไปเรื่อย ถ่ายรูป feed ถ่ายรูปให้ให้ให้หญ้ากินอะไรอย่างนี้ เขาก็เติมได้ตลอดนะ จะเอากี่โบก็มาตักไปให้มันกิน มันก็วิ่งกันมา บางตัวก็ไม่อยากจะแชร์กับคนอื่นไง ไม่อยากกินถ้วยเดียวกัน ก็จะไม่ชอบก็จะแบบเดินหนีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอาการก้าวร้าวใส่ เช่นพ่นน้ำลาย
Good, yes.
นี่ตรงนี้เป็นแกะ มองไม่ค่อยเห็นกล้อง ฟาร์มเขาใหญ่มาก
Two? Is it two of them?
ในนั้นคือหมา หมาอยู่ในรางอาหาร นอนแบบสบายใจมาก น่าจะรอไล่แกะเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ Bye. Good job.
Okay, I will stop it.
Bye, Bill. อุ๊ย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สะพานยาว ชื่อว่าเจฟฟี่
T T
เจฟฟี่ เจฟตี้
No F.
สวยมากอะแต่ว่ามันมีสะพานที่ยาวกว่าอันที่เรามานะ
Hmm.
มีอันที่เรามาไหน Long Jetty
No F. <laughs>
อ๋อ Long Jetty
That one I'm
โอเค Long Jetty นี่สะพานยาวไหมแต่ว่าถ้าไปทางฝั่งนู้นอะข้างหลังอะจะเป็นสะพานที่ยาวกว่า แต่คนน่าจะเยอะกว่า เราก็แวะมาอันนี้ก่อน จริงๆลงผิดอันแหละ เห็นปุ๊บก็รีบลงปรากฏว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่อันที่ที่ที่เป็นที่คนเขาไปกันเยอะๆ แต่ตรงนี้จะมีคนตกปลาอยู่ข้างหน้าคนหนึ่ง ซึ่งโอเคไปตรงนั้นนะคนน่าจะเยอะกว่า โอ้ยสวยมากอะมาดูพระอาทิตย์ตกนะ ตอนนี้รอพระอาทิตย์ตกอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวรอบหน้าจะหาที่เที่ยวอีก แล้วจะถ่ายบรรยากาศที่เที่ยวในออสเตรเลียมาให้ดูนะ หวังว่าจะได้ไปเที่ยวเมืองอื่นบ้างไวๆนี้ ตอนนี้ขอนั่งมองพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าก่อน ปุยปุยฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ เบบเซ
ครับ ให้หน่อยครับ
อะไรให้หน่อย
Subscribe
<laughs>
ครับ
อุ้ยคนขี่จักรยาน